สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่ะน้องบิเดียสวัสดีคุณลุงคุณป้า FC หน่อยค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะสวยๆก่อนหันหน้าไป
สวัสดีค่ะ
เออดูชุดสวยๆชุดสวยๆวันนี้เป็นวันอะไรคะ
มาม่า วันนี้
วันนี้คือวันอะไรคะทำไมเราแต่งตัวสวยจังเลยคะวันนี้
พ่อจับอันนี้มาให้คุยแล้วคุยเลย
เออ วันนี้ก็เป็นไว้ว่าโอ้เป็นวันคล้ายวันเกิดกิฟค่ะเนาะก็เดือนนี้ ปีนี้ก็ครบ 40 ขวบแล้วค่ะ เย้ เออนี่แหละค่ะก็ใส่สร้อยค่ะสร้อยแล้วก็หมวกค่ะ <laughs> มืออบ
Mag ik die voelen?
เอ อหันหน้าไปสวัสดีสวยๆก่อนทำยังไงนางงาม
Ja.
ก็วันนี้เดี๋ยว เลี้ยงเพื่อนค่ะเนาะก็ทำกับข้าวเลี้ยงเพื่อนค่ะ
Oh, beetje
แล้วก็นี่ค่ะ จัดลูกโป่งค่ะ Happy Birthday ค่ะ ให้แม่กิฟต์ค่ะ วันนี้ไม่ได้ให้บิเดียค่ะเนาะ ก็มีทั้งพวกขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะ ตีนไก่แล้วก็ไอ้ลูกชิ้นปลาค่ะเนาะ แล้วก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะนี่ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ นี่รอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะมาโน่นละค่ะบ่าย 2:30ค่ะ แล้วก็จะมีพวกยำส้มตำค่ะ แล้วก็มียำส้มตำปอเปี๊ยะค่ะห่อมี2จานค่ะ อีกจานหนึ่งอยู่ในตู้เย็นค่ะเนาะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนมาค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนมาช่วยตำส้มตำด้วยค่ะ เพราะว่ามีแต่คนตำส้มตำอร่อยอร่อยเลยค่ะเนาะกิ๊บก็เตรียมเอาไว้ให้ค่ะ เครื่องยำเครื่องส้มตำแล้วก็จะมีพวกมัสมั่นให้คนดัตช์ค่ะ แล้วก็ ผัดอะไรนะ ผัด ไก่ใส่เม็ดมะม่วงค่ะเนาะ กิ๊บก็จัดงานวันเกิดล่าสุดก็ตอนอายุ 30ค่ะเนาะ10 ปีที่แล้วตอนนี้ 40 ก็นี่นะคะจัดทุก 10 ปีค่ะเนาะ ปีนี้ก็เป็นสาวเต็มตัวแล้วค่ะ 40 40 ผมก็เริ่มมีไฮไลท์ขึ้นมาแล้วค่ะ <laughs> ใช่ไหมพี่เดีย
อันนี้ของมาม่าเกีย
โอ้อันนี้ของมาม่ากิฟค่ะ
Mama, mama, je mag nog niet openmaken.
เอา
Straks eerst de derde dan de cadeau open, oké?
ไม่ให้เปิดค่ะทีนี้ไม่ให้เปิดของขวัญแล้วจะเปิดตอนไหน อันนี้ใครซื้อให้ ใครซื้อมาให้มาม่าเนาะ
อันนี้ เขาไป
ไม่ให้มาม่าเปิดยังไง ขอเปิดได้ไหม จะให้หรือไม่ให้นี่ ให้ไหม
Maar eerst moet je de taart eten. Dan verrassing, oké?
โอ้ยขอให้กินเค้กก่อนค่ะ <laughs> ให้กินเค้กก่อนก็ให้เปิดของขวัญ เปิดก่อนก็ได้ค่อยกิน อยากรู้อยากรู้ เอาเดี๋ยวคนมาเยอะเดี๋ยวเขาจะ เห็น
Wij doen we samen?
โอเคโอ้อยากเปิดกับแม่จ้ะ
Maak maar open met mama.
อ่ะเปิด อันนี้น้องบิเดียซื้อให้ค่ะเนี่ย บิเดียกับป๊าป๊าซื้อให้เหรอบิเดีย and ป๊าป๊า of อเลนบิเดีย โอ้อันนี้ใครจะฉีกให้บิเดียฉีกหรือมาม่าฉีก
No.
Ook een beetje van papa, toch?
เออป๊าป๊าก็ซื้อให้กับบิเดียด้วยกัน อันนี้มันต้องฉีกตรงนี้ลูกโซโซ
No. No, ja, dat
เออเดี๋ยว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 อันนี้มันไม่ออก
No, ja, dat
อาฉีก โอ้วันนี้มาม่าได้ของขวัญเยอะค่ะ วันนี้กิฟได้ของขวัญเยอะ โอ้โหไหนขอ ใครเป็นเจ้าของวันเกิดใครจะ
Tada!
<laughs> นี่หลับตาแล้ว บิเดียหลับตาแล้วค่ะแทน เซอร์ไพรส์บิเดีย ไม่เห็นมี
Leeg.
<laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ยนะ น้ำหอมตัวนี้โอ้ยป้าดค่ะทุกคนจีวองชี่ค่ะอันนี้เป็นกลิ่นที่กิ๊บชอบมากเลยค่ะเนาะป้าด โอ้ย ขอบคุณค่ะ Dank je wel อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นอู้นี่หัวน้ำหอมตัวนี้บิเดียเอามาฉีดเอามาฉีดแล้ว
Monster.
อันนี้มาฉีดก่อนค่ะอู้นี่หอมมาก Dank je wel นะคะขอบคุณค่ะ
Graag gedaan.
ได้น้ำหอมค่ะจากป๊าป๊าโรเบิร์ตกับบิเดียค่ะนี่ค่ะเพื่อนซื้อเค้กมาให้ค่ะวันเกิดโอ้โหนี่ปาด
เค้กมะพร้าวอ่อ
เค้กมะพร้าวอ่อนเลิศมากลาบปากมากเลยค่ะวันนี้โอ้โห
น
Dank je wel นะวิลเลียมนี่ค่ะคนซื้อมาให้
คนนี้ค่ะคนจ่ายตังค์
คนนี้คือคนจ่ายตังค์กันเนี่ยโอ้โหได้กินกับเขายังเนี่ยไม่ได้กินเลย
กินแล้วที่บ้านมีก้อนหนึ่งสั่งกินเองก้อนหนึ่งสั่ง
โอ้สั่งกินเองก้อนหนึ่งแล้วก็สั่งโอ้โหสั่งมาให้กิ๊บด้วยค่ะก้อนหนึ่งโอ้โหอยู่ในเนเธอร์แลนด์ไม่เคยได้กินเลย
นี่แหละครั้งแรก
ครั้งแรกเลยลาบปากมากอันนี้ของน้องกิ๊บค่ะเนี่ย ปาดอีกอย่างเนาะที่เนเธอร์แลนด์เวลาเอาของขวัญให้กันวันเกิดเนี่ยค่ะเขาก็แกะเลย เขาจะแกะเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเขาจะไม่ไปแอบแกะคนเดียวตอนที่เพื่อนกลับบ้านแล้ว <laughs> ปาดไม่กล่องแค่กล่องก็เลิศแล้วเนี่ย
แม่กล่องกันเลย
กล่องนี้ก็ไม่ทิ้งนะเนี่ยเอาไปแพ็คใหม่ <laughs> แกะเลยค่ะ ปาดริชิโอค่ะปาดเครื่องสำอางค่ะเนี่ยเป็นริชิโอมีอะไรข้างในเนาะเอ๊ะมันไกลกัน
แกะริบบิ้นออกก่อน
โอ้ยตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
ไม่เคยจัดวันเกิดนานแล้วอะ ตื่นเต้นค่ะนี่เป็นเพื่อนที่อยู่ในเมืองเรียววาเดนด้วยกันค่ะเนาะปาดนี่ค่ะเป็นเซต เนี่ยเครื่องสำอางอะไรบ้างคะเนี่ย <laughs> มีอะไรบ้าง
มีพวกเทียนหอมมีพวกครีมมีพวกอะไร
โอ้โหมีพวกครีมโอ้จะสวยตอนนี้นะเป็นสาวแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นสาวเต็มตัวค่ะ 40 สวยเอ้ย
Word je nog mooier, hè? Na je 40ste.
Dank je wel นะคะ
Dit is
กระดาน
ขอบคุณนะคะทุกคนเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคนถ้าใครอยากได้อยากสั่งเนี่ยค่ะคนนี้เป็นคนทำค่ะ <laughs> นึกว่าไปสั่งมาจากไหน น้องน้ำชาค่ะน้องชาเลย
ค่ะ
น้องชาค่ะเป็นคนทำค่ะอยู่ที่ในเมืองเรียววาเดนค่ะตอนนี้ถ้าใครอยู่ในเมืองเรียววาเดนเนี่ยถ้าอยากสั่งนี่ต้องสั่งทางไหนคะเนี่ย
น่ากินมาก เดี๋ยว ต้องเปิดเพจอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าอันนี้
โอ้เดี๋ยวน้องเขาจะเปิดเพจอีกทีนึงค่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เพจยังไม่มาค่ะเค้กมาก่อนเดี๋ยวโชว์เค้ก
เค้กมาก่อน
วันนี้เราจะได้ชิมกันเดี๋ยวเพื่อนๆคนไทยมาก็จะได้ชิมกันค่ะเนาะใครอยู่ในเรียวเมืองเรียววาเดนนี่สบายส่งทั่วเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าคะ
ขอเลเวอร์เดนก่อนค่ะ
นี้
เอาเรียววาเดนก่อนเอาเรียววาเดนก่อนค่ะเดี๋ยว
เพจยังไม่มีเลย
เดี๋ยวเราเปิดเพจก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยไปเปิดเพจก่อนค่อยไอ้นี่ค่ะเนาะค่อย ไปสั่งกันค่ะเนาะนี่สวยมากเลยพากันไปทำอะไรมาข้างบนเนี่ย น้องบิเดียสวัสดีพี่หรือยังสวัสดีพี่ป้าปาเนี่ย กับพี่อันนี้พี่ชา
ลูกฉันชอบใจ
ชอบใจไปเลี่ยมชอบใจ
เอาพี่สวัสดีพี่
ป้าป่าสวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
โอ้ นี่ค่ะคนตำส้มตำของเราผงนัวลงก่อนเลย
นัว
เยอะๆไม่แซ่บก็ไม่รู้จะไปไหนละไม่
นัวเยอะๆใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ค่ะตำรอเพื่อนก่อนเป็นยังไง
สีสันจูดจ๊าดมาก
นี่คนนี้คนตำส้มตำประจำ <laughs> ทุกงาน
Gefeliciteerd!
Dank je wel, เย้
เย้
Gefeliciteerd, meis. Ja, gefeliciteerd.
Ja.
Ja, wat een oude vrouw, hè? Nee hoor, nee, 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 zo jong nog. Ik ben een oude vrouw.
Nog 10 jaar, dan Sarah.
Die is jou. Ik dacht, ik ga gewoon
Oeh, dat is echt mooi cadeau, dank je wel.
En ik weet niet of jij, want deze heb ik bijna niet gedragen omdat ik van zwart hou. Maar ik weet niet of je het leuk vindt, anders neem ik hem weer mee.
Ja, natuurlijk, natuurlijk.
Ja? Oké.
หิว ข้าว
Maar vandaag ik heb de woensdag
เช้า
Ja, nee joh, dat geeft niks.
เน่
En
Dank je wel.
เน่
dit, ik dacht...
มากเลยก่อน
Gefeliciteerd.
โอ้ยให้ทั้งหมดเลยเหรอโอ้เอาหมดเลย
ไปซื้อเองก็แล้วกัน Asja.
โอ้ขอบคุณค่ะ
Gefeliciteerd ook met de gift. Ik ben heel leuk.
โอ้ยรวยแล้ววันนี้มารวยแล้ววันนี้ค่ะโอ้ได้แต่ตังค์ค่ะได้ตังค์เยอะเลย
Van Rome. Oh, you
ว้า
Yeah.
โอ้ย dank je wel โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Rood. Yeah, older sister. Yeah.
ว้าโอ้ได้ตังค์เยอะอ่ะได้ไวน์ด้วยโอ้เมาอีกต่างหาก
Hallo. Hallo, Helene van
โอ้นี่พี่สอนทำอันนี้มาด้วยค่ะเนี่ยอันนี้คืออะไร
Ja, ik hou van
โรตีกรอบนี่ด้วย
เต็มเลย
Wow.
Ja, en kleine meisjes, little girls.
โรเบิร์ตใกล้ เฮลฟิล ว้าพี่สอนทำโรตีกรอบมาค่ะนี่
Kaasspecialist. Wow, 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 wow. Voorzichtig.
อันนี้ทำเองเลยนะคะเนี่ย
Pa.
นี่โรตีกรอบเป็นถุงเลยค่ะเนี่ย
Hoor.
ชีส
ชี
Alsjeblieft.
สก็มาให้ค่ะ
Hoe was je naam ook alweer?
โหเนี่ย
Ja.
วันนี้ไม่เมาไม่ต้องกลับนะคะวันนี้ใครไม่เมาไม่ให้กลับนอนที่นี่เลย
Ja.
นี่ค่ะ
Lekker gebakkie.
คนเสิร์ฟเค้กค่ะนี้ซื้อมาจากเบเกอรี่ค่ะ
Hoi.
เฮียใส่
ชิ้นหนึ่งนี่130 บาทค่ะ ใครจะเป่าเค้กเนาะวันนี้เนาะใครจะร้องเพลงให้หมามา
Wachten, hè?
ภาษาไทยหรือเนเธอร์แลนด์
Nou,
เอาเนเธอร์แลนด์เหรอเนาะ
zingen maar. Hip, hip, hip.
Hoera! Hoera!
เป่าแล้วนะใครจะเป่าหนึ่งสอง
1, 2.
โอ้ โอ้ย โอ้พี่เดียเซ็กซี่มาก
Aanvallen.
ต้องจับมือกัน
จะจับมือกันแต่งงาน
เอสเม
นี่เป็นเจ้าของวันเกิดข้างหลังนะ
Tada.
ตัดบ่เป็น
เป็นไง เค้กมะพร้าวค่ะ ใครจะชิมบ้างยกมือ
เอสเม
ตั้งแต่ยังมีโอ๊
อีเดเลน
นี่ค่ะพากันสนุกสนานมากเลย
โอ้ย
เค้กอร่อยมากเลยค่ะ น้ำชาเค้กอร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อยนะเค้กเขาอ่ะ
นั่นเลยก็เค้กน้ำชาทำอร่อยมากเลย
เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ
นี่อร่อยสุด
นี่อร่อยสุดใช่ไหม
เนี่ยอร่อยสุด
โอ้ยกี่คุยไร
อะไรนะพี่สอน
โรตีกรอบ
โรตีกรอบค่ะอร่อยมากพี่สอนทำเองค่ะเนี่ย
หายากนะ
พากัน
ไม่ค่อยมีนะ
กินทั้งข้าวนงข้าวเหนียวค่ะไก่ทอดเนาะคนนี้โอ้โหเป็นไงคะอร่อยไหมคะ
เครียดอยู่เครียดอยู่
โอ้โหหน้าตาขึ้นเครียดมากเลยกลัวแล้วไปแล้วไปแล้ว
ติวเตอร์ติวเตอร์
โน่นค่ะเด็กๆพากันสนุกสนานค่ะวันนี้ พากันทานเค้กค่ะฝั่งโน้นเป็นเนเธอร์แลนด์ค่ะโน้น ฝั่งนี้เป็นไทยค่ะเดี๋ยวภาษาตีกัน <laughs> เดี๋ยวภาษาตีกันปวดหัวค่ะต้องแบ่งโซนไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะว่าโต๊ะเต็มกันเนาะฝั่งนี้โต๊ะเต็ม ก็เลยไปพากันต้องไปนั่งฝั่งโน้นค่ะ กินให้หมดเลยนะพี่ต่ายวันนี้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
จ้า เหมาพี่ต่ายเหมาเลยนะ
จ้ะ นั่นกินแล้วอันพี่อ้วกินเสร็จแล้วนั่นดื่มไวไม่เมาก็ไม่ต้องกลับ
จานละค่ะ ห้าจาน
5 จานเลย <laughs> นี่เหรอโอ้โห
อันนี้เคยกล่อง
โอ้นี่เพื่อนเอาให้ค่ะดังเจเวลค่ะปาดวันนี้ไม่เมาไม่กลับโอ้นี่ของใครอีกป้า
ไม่อยากไม่อยาก เอามาให้หลาน
พี่เดียของพี่เดียก็ได้ค่ะโอ้โห
อ้ำพัชราภาพระเอกนะผู้จัดการไม่
พี่อ้ำพัชราภามาให้โอ้ปาด
แล้วก็ถุงยังชีพของไทยแลนด์
เพื่อนมา ถุงยังชีพความไทยแลนด์ก็มีอีกค่ะโอ้โหวันนี้ได้ของมาจุกๆเลยวันนี้โอ้โหอะไรบ้าง
มันมาแห้งเลย
ป้าปลากระป๋องบอก
ไม่ไรกินไปกินไปก็เป่าเยอะ
เครื่องก๋วยเตี๋ยว เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่คือปลากระป๋อง
ปลากระป๋องโลซา
แล้วก็อันนี้
ยาแอนตาซินโอ้โหพอดี ยาหมองเดี๋ยวนี้
ทิฟฟี่
โอ้ยาสมุนไพรตาหงไทยค่ะสุดยอดมากขอบคุณมากค่ะ Dank je wel dank je wel
แก
ว่า
เบียร์
เข้ามา zitten เข้ามา zitten ป้าโรเบิร์ตกำลังอันนี้ค่ะอันนี้เป็น hapje ของเนเธอร์แลนด์ค่ะส่วนมากก็จะมีพวกไส้กรอกค่ะเนาะชีสเนี่ยนะคะแล้วก็ถั่วนิดๆหน่อยๆค่ะไปให้คนดัตช์ค่ะกินกับเบียร์ค่ะ ก๊อฟมีนี่นะก๋วยเตี๋ยวหมู เตี๋ยวหมูแล้วก็ไอ้ขนมจีน
Voor een hapje.
เดี๋ยวพากันนี่อยู่ค่ะเมายังเมายัง โอ้ไม่เมาค่ะแต่ไม่เหมือนเดิมแล้วตอนเนี้ยพากันไม่เมาแล้วก็ไม่เหมือนเดิม ฮัลโหลสวัสดีค่ะน้องเอเมน่ารักจังเลยวันน่ะ ยิ้มสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวทอดปอเปี๊ยะก่อนค่ะ เมื่อวานพันทั้งวันเลยค่ะทุกคนเนี่ย ขอให้คุณป้าเฮเลนก่อนค่ะเพราะว่าคุณป้าไม่ทานเนื้อค่ะ เป็นปอเปี๊ยะผักค่ะผักแล้วก็วุ้นเส้นค่ะเนาะนี่ค่ะ ร้อนๆเลย
เหมือนเดิมทุกอย่าง
เดี๋ยวรออีกประมาณสัก15 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวตักมัสมั่นก่อนค่ะ6 โมงเย็นแล้วค่ะกิ๊บก็ทำมัสมั่นกันเนาะ แล้วก็ไอเนี่ยค่ะไอผัดเม็ดมะม่วงใส่ไก่ค่ะให้ไอคนดัชค่ะ ตอนนี้พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องค่ะดื่มไวน์ไปนิดนึง เอาพี่ตาย นี่ค่ะคนช่วย เด็กเสิร์ฟค่ะเด็กเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวถามคนดัชก่อนค่ะว่ามัสมั่นเป็นยังไงบ้าง มัสมั่น lekker โอ้ mooi zo Henk lekker massaman Goed zo Karel lekker ไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอ้ lekker ไหมคะเดี๋ยวของคุณป้าเฮเลนนี่ต้องทำผัดไทยใส่ไข่ค่ะเพราะว่าคุณป้าไม่ทานเนื้ออะไรลูกอุ้ยตายแล้วมาจากไหนว้าวเด็กๆพากันเล่นกันสามสาว บรรยากาศช่วงนี้ค่ะเมายังเมายังดีเจเมายังไม่เหลือนะคะโอ้ไม่เหลือป้าต่ายมีของขวัญมาให้เด็กๆค่ะโอ้เมื่อกี้ประตูไปหนีบมือน้องมีเดียโอ้โหเล่นกันค่ะเด็กๆเจ็บไหมไหนเราเปิดสิลูกเปิดป้าต่ายซื้ออะไรมาให้น้อง ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณป้าต่ายยังขอบคุณค่ะ
นบีมืออยู่ไหน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะป้าต่ายเอาให้ไหนแกะดูสิลูกแกะได้ไหม เอ๊ะมันใกล้เกิน What's it in?
มีแล้วแหละแต่มันน่ารัก
โอ้น่าใจดีจังเลย
ใจดีตลอดป้าต่ายใจดีตลอด
อ่ะเปิดโอ้โหสอง That is good.
เอาด้านนี้ดีกว่า
That is
ไม่
Dat is leuk, zeg.
ซอส
ว้าว
Een cadeautje en je bent niet eens jarig.
Amazing.
ว้าว
Is jarig.
อะไรคะขอดูหน่อย
Bidia krijgt een cadeautje.
โอ้ดินสอ ซอสสีแล้วเป็นไงใช่ไหม กลับบ้านกันแล้วค่ะงานเลี้ยงจบแล้วค่ะเนี่ยงานเลี้ยงเสร็จแล้วค่ะ4 ทุ่มกว่าค่ะเนาะ โอ้ชนแก้วนี้
ภาษาอะไรเขาเรียกอะไรต้นชาแนล
นี่ใครเมาสุดใครเมาสุด
นี่
นี่คนนี้ค่ะ
พากันจะพากันกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนเนาะ
รักษาสุขภาพ
โดนเยอะ
งานเลี้ยง จบแล้ว 4 ทุ่มค่ะเนาะ
จบแล้ ว
สาธุ
โดนเยอะ
นี่ง่วงนอนแล้ว
สา
พากันสนุกสนานค่ะวันนี้ใช่ไหมคะ
Okay,
ๆย่า
เมาหรือเปล่า
อยากเมาค่ะ
See you when you wanna see.
ๆต้นชาแนลต้นชาแนล ต้นชาแนลต้นชาแนล
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะ เดี๋ยวกิ๊บก็นี่แหละค่ะเราก็พา ถ่ายคลิปบรรยากาศวันเกิดแล้ววันถ่ายวันเกิดกิ๊บให้ทุกคนชมกันเนาะเดี๋ยวก็จะพาไปส่งเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวกิ๊บกับน้องบิเดียก็จะไปส่งป้าก่อน
เย้
อันนี้ตาหวานมากเลยนะเนี่ย
ดูดิดูดิ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมค่ะ
หาเกี่ยวเมีย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ดู ดู dankjewel dankjewel
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Ja, dankjewel.
สวัสดีค่ะ
Doei doei.
อาบิเดสวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีคุณลุงคุณป้าที่ก่อนสวัสดีค่ะ ส่งจุ๊บเลย
Ja.